หนุ่มตังเซนนะครับย้ายจากตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ สีด้านในเพราะว่าน่าจะต้องมีทาอีกเพราะว่าเป็นคนละสีกันเมื่อนั้นนะช่างกำลังจะติดอ่า ตรงกระทงเนี่ยครับป้ายุงหลายนะ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกห้า ครับ เฮามาอู่ต่อเรือช่างอินทรีครับ บรรยากาศช่วง แลงๆมามื้อนี้ช่างบ่อยู่ <laughs> ช่างน่าจะไปเฮ็ดเอ่อนอกสถานที่ ก็ เอ่อ เรือ หนุ่มตังเซนนะครับย้ายจากตรงนี้มาไว้ ตรงนี้นะครับ พอรู้สึกว่าจะมีทาง สำนักสงฆ์เพิ่นใช้สถานที่ครับเกี่ยวกับทางด้านเมรุเนาะ อ่า เมรุก็เรียบร้อยแล้วครับ บ่รู้จะมีการทาสีหรือบ่นะครับ โอเค อ่าเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันเนาะนะครับ เอ่อ <laughs> มีควายสามตัวครับโอ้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  เบิ่งหยังก่อนดี คำหยาดก่อนครับ เรือคำหยาด อ๋อพลิกขึ้นมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นไอ้ แม่นหยังเกาะ หูกระต่ายอันเดิมครับ ท้ายกับโคน ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ตรงนี้น่าจะมีทาสีครับ อ่าตรงตรงที่ปิดด้านส่วนจากหัวจากหูกระต่ายขึ้นมาด้านหน้าเนี่ยน่าจะปิดอีก อ่าส่วนของกระทงครับกระทงหรือว่าขันเรือเนี่ย ก็ยังบ่ได้ทาสีนะ ด้านในอ่าทาไปแล้วพวกสลิง สลิงติดเรียบร้อย ครับพวกปิงเรืออันนี้จะเอื้อนหยังเนี่ย อืมจะเอื้อนสั่งผมบ่จักครับ อ่า สีด้านในเพราะว่าน่าจะต้องมีทาอีกเพราะว่าเป็นคนละสีกันนะสังเกตเนาะอันนั้นสีออกแดงๆอันนี้สีออกอ่าเข้มๆอ่ะ ครับน่าจะมีทาสีอีก อืม กาบเรือเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูส่วนท้ายครับของคำหยาด อืม ส่วนท้ายจะมีปิด น่าจะเสร็จแล้วมั้งครับนี่ อ่า เสร็จแล้วครับ ผมก็ว่าเหลือแค่ทาสีอีกนิดหน่อยครับ แล้วก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าส่วนโคนส่วนท้ายก็เรียบร้อยแล้ว อ่า ก็เหมือนจะ อ่า ตัดให้สั้นกว่าเดิมนะนะครับ อันนี้อาจจะเป็นส่วนเดิมครับ อืม ใช่ไหมเอ่ย น่าจะแม่นแล้วนะครับ สีเดียวกันเป๊ะเลย อ่า เดี๋ยวค่อยข้ามไปดูเรือสิบสองเนาะ เดี๋ยวเบิ่งคำหยาดก่อน มื้อนี้ผมเห็นช่างไปเฮ็ดเรือ อ่า เรือหยังอะ ของทางวัดทุ่งครับ บ่รู้ลำใด เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งใน Facebook ของช่างอินทรีนะครับ เห็นช่างอินทรีเพิ่นน่าสิเอาลงอยู่ล่ะ อืม น่าสิยกทีมงานไปเฮ็ดอยู่พู้น อืม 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 อ่า เรือครับ อันนี้ก็แม่นหยังเกาะ เอ่อ เพชรคำมูล อันนั้น สิงห์อีสาน ดีเนาะ สิงห์อีสานหรือเทพนรสิงห์ <laughs> บ่มั่นใจครับ เพราะว่าลำหนึ่งออกไปก่อนแล้วนะครับ ผมก็ลืมเหมือนกัน นานแล้ว เพิ่นเข้าอู่มาตั้งนานนะครับ อืม เอ๋ โอเค เบิ่ง เอาเบิ่งมุมนี้อีกมุมนึง โอเคครับ สวยครับ เรียวครับ สวยเรียวเลยนะครับ ดูองศาครับ องศา องศาเป๊ะครับ ก็เดี๋ยวนี้เรือเนี่ย น่าจะวัด ไอ้ หลักๆก็ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องรูปทรงกับเรื่องน้ำหนักครับ เพราะว่าถ้าเรือน้ำหนักเบาเนาะ บางทีการ อ่า การพายเนี่ยมันน่าจะดู ดูโอเค ดูโอเคกว่าเรือที่มีน้ำหนักหลายนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับ มันอยู่คือกับเทคนิคการพายนำนะครับ บางทีมันก็ใช้ ใช้น้ำหนัก ใช้น้ำหนักของเรือ อ่า เป็น เป็นตัว เป็นตัวส่งก็มีนะครับ อ่า อ่า มาเบิ่งเรือสิบสองครับ อ่า ที่เรามาตั้งแต่วัน วัน วันหยังฮะ วันที่สิบ สิบห้าเนาะ สิบห้าหรือสิบหก สิบเจ็ด อืม บ่มั่นใจนะครับ เรามามื้อนั้นนะครับ อ่า มื้อนั้นน่ะช่างกำลังจะติด อ่า ตรงกระทงเนี่ยครับ ป้ายุงหลายเลย ช่างกำลังจะติดตรงกระทงนะครับ อันนี้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ติดเรียบร้อยแล้ว จะยังเหลือส่วน อ่า ส่วนการขัดด้านนอกครับ อืม การกบการใส่ด้านนอกเนี่ย ตอนนี้เพิ่นจะเก็บด้านในก่อนนะครับ นะ ตัวปิดหัวปิดท้ายก็ยังบ่เห็นเฮ็ดนะครับ ก็อาจจะรออีกสักหน่อยครับ รอช่างเขามาเฮ็ด อืม แต่ถือว่าใกล้ ใกล้เสร็จแล้วครับ เพราะว่าผมว่าการจะเหลือส่วนโขนส่วนท้ายเนาะนะครับ แล้วก็ปิดส่วนหัวส่วนท้าย บ่นานครับ อ่า ถ้า ถ้าช่างเฮ็ดก็แป๊บเดียวนะครับ อ๋อ โอเคครับ มื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนผมว่านะครับ ช่างบ่อยู่เราก็ เอ่อ รายละเอียดก็มีบ่หลายนะครับ เดี๋ยวรอช่างมาพู้นล่ะ <laughs> จั่งมา อ่า ถามช่างเพิ่นนะครับ อ่า เดี๋ยวขยับไปทางพี้ เอ่อ ทางนอกยังบ่ได้ขยับดอกนะครับ เอ้า โอเคครับพี่น้อง แนวใดก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อใหม่เราจั่งมาเบิ่งกันอีก ถ้างั้นก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ยังติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ